คุณผู้ชมทางช่อง YouTube แจ๊คบ้านไร่ชัยคำนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่ 28 กันยายน 2566 ครับท่านผู้ชมครับ พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่สวนด้านบนสระน้ำของเราครับท่านผู้ชมครับ ช่วงเย็นๆนะครับผมช่วงเย็นๆ 5 โมงเย็นครับท่านผู้ชมครับฝนตกทั้งวันนะครับฝนตกทั้งวัน ฝนตกทั้งวันเป็นเวลาหลายวันติดต่อกันแล้วครับท่านผู้ชมครับพอดีว่าเราจะเก็บน้ำกลัวว่าน้ำจะหมดก่อนก็พอดีว่า ปักท่อไว้ตรงนี้ฮะตรงนี้มีท่อนะท่านผู้ชมครับคือท่อที่ลอดไปถนนตรงนี้ครับแต่ว่าตอนนี้คือแบบ น้ำจมท่อมิดเลยนะครับผมก็เผอิญว่า ให้เขาล้นไปลักษณะแบบนี้เลยครับปล่อยให้ปลาก็ขึ้นมาเราปล่อยน้ำลงไปแบบนี้คือน้ำลงไปแบบนี้คือปลาก็จะล่อให้ปลาขึ้นมา อยู่ในสระของเราช่วงที่ หน้าแล้งเราก็จะมีปลาอยู่ในสระท่านผู้ชมครับก็คือ คืนนี้ทั้งคืนเขาก็น่าจะปลาก็จะขึ้นมานะครับท่านผู้ชมครับปลาน่าจะขึ้นมาเล่นขึ้นมาจาก ด้านล่างครับจากด้านล่างคือร่องสวนของเราเนี่ยครับร่องสวนที่ไปด้านนู้นครับท่านผู้ชมครับนู่นน่ะ ไปด้านนู้นครับอันนี้คือน้ำเต็มความจุท่านผู้ชมครับน้ำเต็มความจุแล้วก็คือไหลไปนู่นเลยไหลออกไปหน้าสวนแล้วนู่นนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูด้านบนว่าเป็นยังไงนะครับผมพอดีว่าน้ำเรารับน้ำจากไหนเรารับน้ำจากเนินด้านบนนู่นนะครับที่เป็นแปลงนานะฮะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินไปเลยนะครับผม